RinTalon in ปราจีนบุรี ถึงแล้วค่ะสวนสุบินถึงแล้ว เราถึงแล้วบรรยากาศดีมากเลยดูดูโอ้ยลมพัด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  เรากำลังก่อเตากำลังจะปิ้งย่างกินกัน อุ้ยแต่ว่าคนเยอะมากวันนี้มันเป็นวันหยุดอะค่ะวันหยุดแต่อากาศดีอากาศดี เดี๋ยวเรากำลังเกิดความพยายามกันอยู่นะคะ โอ้ยตีมันดับไปแล้วว่ะ เฮ้ยมาแล้ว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  มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย เฮ้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย มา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  ไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว มันใหญ่ไปพี่ตีพัดแรงมันเลยดับไง
โทษ
มาถึงก็ก่อเตาเลยปิ้งย่างเลยมันก็เริ่มแดดร่ม แดดร่มแต่ลมไม่ตกนะคะพูดเลยอากาศเย็นอุ้ยอุ้ยดูปูดูปู เราก็จะทำปูเรามีปูเรามีกุ้งแล้วเราก็มีคอหมูมา ย่างดูปูที่ตัวแล้วเลย กว่าจะก่อเตาด้วยความยากลำบากตั้งแต่ฟ้าสว่าง <laughs> ฟ้ามืดได้เลิกย่าง ได้เลิกได้ยาม ฮะ เอาถุงรองไว้สิเอาถุงแห้งๆรองไว้ เออ เดี๋ยวเลือกกุ้งมาเดี๋ยวกุ้งมาเรียงตรงนี้
กลัวอีกป่ะ
โอ้เดี๋ยวก่อนก็ได้จะได้เอากุ้งวางตรงนี้ได้ไง ตอนนี้มันตรงกับวันหยุดอะค่ะเป็นวันหยุดวันพ่อด้วยอะไรเงี้ยวันที่5 ธันวาคมคนเยอะมากเต็นท์แบบ ลานกลางเต็นท์คือแน่นแน่นเลยอะ แต่ก็ดีไม่เหงา
ย่างมันหอมกว่าปูต้มไง
พูดเลย
เป็นไงน้ำจิ้ม มันเปรี้ยวไปอะไรไปไหม
จริงๆไม่ต้องใช้พิติไม่ต้องใช้จานกระดาษก็ได้นะ
มือเหรอ
ใช้มือพัดเอา
โอ้เท่ากับเมื่อกี้เลยอ่ะ
ต้มหยุด ต้มหยุด ยังอีก
ผ่านไม่เห็นพอดี
เนี่ยกำลัง
กำลังร้อนเลยค่ะ
อุ้ยย่างกุ้งนี่มาถึงพม่าแล้ว
อุ้ยดันไม่เอาดิมุกอย่างเงี้ย เล่นบ่อยอ่ะ มาเดี๋ยววันนี้จะสอนให้ดูว่า ปูเนี่ยเขาดูกันยังไงตัวไหนตัวผู้ไหนตัวเมีย ตัวนี้นี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวผู้
ทำไมครับ
มันดังโกกโกก นี่ปูดังโกกโกกโกกนี่ตัวผู้ ตัวนี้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  นะนี่ตัวเมีย
<laughs>
มันดัง กิ๊กิ๊ ปูมันดังกี้กี้ตัวนี้ตัวเมีย
แล้ว
สอนไว้ให้รู้ค่ะสอนไว้ให้รู้
ให้คนอื่นไปย่างเลย
สอนไว้ให้รู้ค่ะทุกท่านปูโกกับปูกิ
อ๋อ
ตัวผู้กับตัวเมีย
อ๋อ
อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆณเวลาประมาณ 6:16 นกับอีก16 องศา ตื่นมาแล้วเจออย่างนี้โอเคไหมคะ อย่างนี้ค่ะ ใช่ไหม อากาศดี เวลาอาหารเช้าแล้วค่ะ มีข้าวต้มหมู แล้วก็ไข่กระทะ ถ้ามาพักที่นี่เขาจะฟรีอาหารเช้านะคะ ต่อหนึ่งคนจะได้ข้าวต้มหมูแล้วก็ไข่กระทะ แต่ข้าวต้มอร่อย ข้าวต้มอร่อย ข้าวต้มหมูอร่อย
อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะจะทิ่มตาแล้วค่ะ
โอ้ยแกล้งแม่ เชรง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ร้านกาแฟอเมซอนที่ปตท. ตอนนี้อากาศก็ยังหนาวอยู่ เราก็ลงมาจากสวนสุบินแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็จะ bye bye กันที่นี่ร้านกาแฟพร้อมกับ พับน่ารักน่ารักสองอัน ไม่เคยเห็นที่ไหนส่วนใหญ่มันจะเป็น อันนี้มันจะเป็นแท่งๆน่ากินร้อนร้อนๆเลย เอาไว้เจอกันคลิปหน้า แล้วมาดูว่า เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ บ๊ายบาย